มาพบกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็คงจะต้องมาพูดถึงนายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกุลนะครับ ที่ถูกอุ้มสมโดยพรรคส้ม นายอนุทินชาญวีรกุลเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้ผมพูดไปแล้วเรื่องเรื่องของวุฒิภาวะแล้วก็เปรียบเทียบนะครับไม่ได้แม้แต่เสี้ยว ขี้เล็บเท้าของคุณแพทองธาร คนที่บางคนมองว่าเอ๊ะหนุ่มโคราชพูดเกินไปหรือเปล่า หนุ่มโคราชปรามาสแล้วก็ไปยกยอปอปั้นแพทองธารมากเกินไปหรือเปล่าเรื่องวุฒิภาวะก็เลยต้องมาพูดกันอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่ามีคอมเมนต์เข้ามานะครับเกี่ยวกับเรื่องของการที่เอ๊ะวันนี้คุณพูดแรงเกินไปนะหยาบโลนเกินไปนะเกี่ยวกับเรื่องของนายอนุทินชาญวีรกุลเนี่ยไม่สมควรที่จะพูดถึงขนาดนั้น เอ่อผมต้องถามก่อนครับเมื่อเปรียบเทียบกับวุฒิภาวะของแพทองธารเนี่ยนะครับอดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ยกล้าที่จะตอบ กล้าที่จะเผชิญกับความจริง และก็ตอบทุกคำถามที่นักข่าวถาม ทุกครั้งนะครับ แตกต่างจากอนุทินโดยสิ้นเชิงเลยครับคนละเรื่องเลย เรื่องที่จะตอบคำถามแม้กระทั่งเรื่องใหญ่ที่สุดเนี่ยเรื่องใหญ่ที่สุดคือเรื่องของสแกมเมอร์เนี่ย คนที่มันมีวุฒิภาวะของความเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันจะต้องมันจะต้องตอบนะ เดี๋ยวผมจะให้ท่านฟังนะว่าอนุทินพูดยังไงอ่ะ เอาแบบ เอาแบบให้เห็นกันเลยว่าถามว่าในความคิดของอนุทินชาญวีรกุลเนี่ย การที่นายอนุทินชาญวีรกุลตอบนักข่าวแบบเนี้ย มันเพื่ออะไรอ่ะ แล้วมันได้อะไร ได้อะไรสำหรับตัวนายอนุทินวุฒิภาวะของนายอนุทินคืออะไรเดี๋ยวลองฟังดูนะครับ
ถ้าเกิดว่าทางเกาหลีใต้หรือว่านานาชาติต่างๆสหรัฐอะไรเขามาขอความร่วมมือ ให้เราร่วมกับปราบแก๊งสแกมเมอร์นี้เราจะตอบยังไงบ้าง
อืม คือนักข่าวเขาถามว่าตกลงแล้วเนี่ยไอ้เรื่องสแกมเมอร์ ไอ้เรื่องของ ที่เขาจะมาปราบปรามกันแต่ละประเทศแต่ละประเทศเนี่ยนะครับรวมแล้วตอนนี้ห้าประเทศที่เขายื่นเจตจำนงมาที่จะจัดการกับประเทศกัมพูชาเนี่ยเรื่องสแกมเมอร์ นักข่าวก็เลยถามไปว่าตกลงแล้วแก๊งแก๊งไอ้สแกมเมอร์เนี่ยที่มันมีอยู่ในกัมพูชาเนี่ยซึ่งไทยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ถูกหลอกลวงเนี่ย จะทำยังไงจะให้ความร่วมไม้ร่วมมือกับเขาไหม นายอนุทินตอบยังไงครับ ขอบคุณครับแล้วก็เดินจากไป คือฟังคำถามแล้วมาพูดคำว่าขอบคุณครับแล้วก็เดินหนีไปอ่ะอนุทินอธิบายกับประชาชนว่า คุณ คุณเลือกที่จะใช้วิธีนี้เพื่ออะไร เอาแบบวุฒิภาวะของคนที่ ที่เป็นคนที่เป็นระดับนายกนะเป็นระดับผู้นำของประเทศอะ ผู้สื่อข่าวถามแบบนี้ ถ้าเป็นแพทองธารเขาต้องตอบแน่นอนครับว่าเรายินดีให้ความร่วมไม้ร่วมมือซึ่งเขาก็แถลงเช่นนั้นจริงๆนายกแพทองธารถึงขั้นที่บอกว่า จะให้ตัวเองเนี่ยนะครับประเทศไทยเนี่ยจะต้องเป็นศูนย์กลางในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือว่าสแกมเมอร์เนี่ย ยินดีเลยครับให้เป็นศูนย์กลางเลยนั่นหมายความว่าพร้อมให้ความร่วมไม้ร่วมมือกับทุกประเทศ ไม่ว่าประเทศไหนก็แล้วแต่ที่ถูกกระทำถูกหลอกลวงเนี่ยประเทศไทยพร้อมยินดีที่จะเปิดเป็นศูนย์กลางในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ซึ่งอเมริกาก็เห็นดีเห็นชอบและ ยู เอ็น ก็เห็นดีเห็นชอบทุกประเทศเห็นดีเห็นชอบหมดเห็นชอบหมด คำตอบมันควรจะเป็นอย่างนั้นในฐานะวุฒิภาวะของผู้นำรัฐบาลผู้นำประเทศที่จะต้องตอบให้ประชาชนกระจ่างและตอบให้ประชาชนได้รับรู้ว่านั่นคืออะไร นี่คือวุฒิภาวะของแพทองธาร ซึ่งชัดเจนนะครับเขาก็ได้แถลงด้วยนะครับ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ตอบเขาก็ไม่เลี่ยงที่จะตอบเขาตอบเลยครับ ว่าเป็นแบบนั้นแบบนี้ แม้กระทั่งเรื่องคลิปเสียงเขาบอกว่าเป็นคนพูดจริงไม่บ่ายเบี่ยงไม่อะไรไม่เดินหนีนักข่าวไม่ปล่อยให้เกิดความสงสัยต่อประชาชน ก็ถือว่าเป็นคนที่มีความกล้าหาญ เป็นลูกผู้หญิงที่ กล้าหาญมากกว่าผู้ชายหลายๆคนซึ่งไม่กล้าตอบแบบเขาด้วยซ้ำไป แต่ก็ถูกปลดจากความเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะอะไรครับเพราะพูดตรงเกินไปเพราะมีความกล้าหาญเกินไป ประเทศไทยศาลรัฐธรรมนูญไทยเนี่ยมันต้องได้อย่างนายอนุทินชาญวีรกูลนี่ไม่ตอบอะไรสักเรื่อง ไม่มีความชัดเจนสักเรื่องไม่ว่าเรื่องอะไร ไอ้ผมพูดแบบนี้เหมือนจะรู้สึกว่าโอเวอร์ไอ้หนุ่มมึงโอเวอร์เกินไปมึงใส่ไฟเกินไปมึงใส่ใครกับเขา อะไรทำนองนี้ แต่ผมถามว่าทุกคนอ่ะเนี่ยโดยสามัญสำนึกของความเป็นคนไทยคนหนึ่งคุณจะรู้สึกยังไง ตกลงแล้วนายอนุทินกำลังปกป้องกองแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่ใช่ไหม กำลังปกป้องสแกมเมอร์ใช่ไหม ไอ้พวกหลอกลวงทั้งหลายเนี่ยปกติแล้วมันต้องพูดเลยครับโดยวุฒิภาวะของผู้นำเนี่ยมันต้องฉะฉานและชัดเจนไปเลยว่าเฮ้ยเรื่องนี้ เรายินดีให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่มันไม่มีสิ่งไหนที่จะเป็นภัยร้ายแรงเท่านี้อีกแล้วทำไมไม่พูดคำนี้อ่ะ คำนี้คือประชาชนเนี่ยอยากได้ยินอยากได้รอฟังจากนายอนุทินชาญวีรกูลแต่คำตอบของนายอนุทินชาญวีรกูลบอกว่าขอบคุณครับแล้วเดินหนีไป นั่นหมายความว่านายอนุทินเองมีปมใช่ไหม มีส่วนรู้เห็นกับสแกมเมอร์ใช่ไหม ถึงไม่กล้าพูดไม่มีความชัดเจนอะไรเลยวิสัยทัศน์หรือมุมมองในการให้ความร่วมมือกับนานาชาติเนี่ยจะให้ประชาชนคนไทยคิดว่า นายอนุทิน กำลังจะปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหรอการกระทำแบบนี้ มองฝั่งตรงข้ามเลยครับคนละเรื่องเขาก็มองว่าเฮ้ยนายอนุทินนี่คุณมีพิรุธแล้วนะ คุณเริ่มคุณมีพิรุธอย่างชัดเจนเรื่องนี้ควรตอบแต่ไม่ตอบ ถ้านานาชาติให้ความขอประสานงานความร่วมมือมาเอายกตัวอย่างอย่างเกาหลีใต้เนี่ย ถ้าเขาขอความร่วมมือมาแสดงว่านายอนุทินก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะร่วมมือกับเขาหรือเปล่า ไม่มีความชัดเจนว่าจะปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือเปล่าถูกไหมครับ และไอ้ภาพลักษณ์ที่ทุกคนเข้ากล่าวหาคุณว่าคุณเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องพรรครัฐบาลของคุณแบบสันทนะออกมายื่นหนังสือกับคุณเนี่ย มายื่นเอารายชื่อไปให้คุณเนี่ย สี่รัฐมนตรีสี่พรรคนักการเมืองของรัฐบาลอนุทินชาญวีรกูลมีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์กับการพนันออนไลน์ แทนที่นายอนุทินชาญวีรกูลจะรีบออกมาตอบว่าสี่รัฐมนตรีนี้ ผมจะรีบจัดการดำเนินการอย่างเต็มที่ มีไหมไม่มี ป่านนี้ยังไม่มีการเปิดเผยรายชื่อออกมาเลยครับพอผู้สื่อข่าวถามถึงเรื่องนี้ก็เดินหนีไม่ตอบ ทำไมไม่ตอบล่ะครับ ถ้าไม่ตอบแบบนี้แสดงว่าคุณมีเงื่อนงำใช่ไหม คุณรู้ใช่ไหมครับว่าสี่รัฐมนตรีที่ไอของพรรคภูมิใจไทยที่มีส่วนร่วมอยู่เนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์หรือเปล่า ก็เลยไม่ตอบเรื่องนี้เพราะไม่อยากให้นักข่าวจี้ ไม่อยากให้ใครมาถามไม่อยากให้นานาชาติรู้ เท่ากับพฤติกรรมของนายกไม่โปร่งใสและไม่ไม่พยายามที่จะอธิบายให้กับประชาชนไม่เคลียร์พูดง่ายๆ ก็เหมือนอย่างที่ผมพูดปัจจุบันเนี่ยผมก็ต้องพูดสิครับเพราะอะไรครับเพราะคุณไม่ได้ตอบไง ถ้าคุณไม่ได้ตอบประชาชนก็ก็งงตกลงให้พฤติกรรมท่าทีของนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันออกลูกปกป้องแก๊งสแกมเมอร์แล้วนะ หรือไอ้รัฐมนตรีที่มีส่วนเกี่ยวข้องพัวพันกับสแกมเมอร์ ถูกไหมครับแสดงว่าอยู่ในพรรคของคุณมันมีแก๊งสแกมเมอร์อยู่ ถ้าอย่างนั้นจะอธิบายความยังไง อ่ะผมถามหน่อยจะอธิบายความยังไงเรื่องนี้ นายอนุทินมีคำตอบอะไรอยู่ในใจที่ที่ที่บอกว่าเฮ้ยฉันไม่สามารถพูดได้ฉันไม่สามารถพูดต่อสาธารณชนได้พูดเสร็จแล้วก็เดินหนีคืออะไร นี่ไงครับวุฒิภาวะของคุณไม่มี คุณต้องตอบประชาชนครับเพราะคุณเป็นนายกประเทศไทยนะเว้ยไม่ใช่บริษัทของคุณ ที่คุณไปบอกนักข่าวว่า ผมจะยุบทำไมผมจะยุบเมื่อไหร่ทำไมผมต้องบอกคุณ ทำไมต้องบอกผู้สื่อข่าวทำไมต้องบอกประชาชนคนไทยเดี๋ยวผมถึงเวลาเดี๋ยวผมไปเอง มันไม่ใช่ไงไอ้ควาย วันนี้สิ่งที่เขาต้องการคืออะไรมึงจะยุบสี่เดือนไหมอ่ะ หรือมึงจะยุบวันไหนมึงบอกมากูจะได้เตรียมการเนี่ย ถ้ามันเข้าสู่ฤดูการเลือกตั้งหรือมันจะต้องเลือกตั้งกูจะได้ลางานกลับไงกูจะได้รู้ไงว่ากูจะต้องเตรียมตัวยังไงในการเลือกตั้งไง ผู้สื่อข่าวเขาก็ถาม อนุทินตอบ ตอบแบบคุณตีนไง เออตอบแบบคุณส้นตีนน่ะเอาง่ายๆนี่พูดกันแบบตรงไปตรงมาเลยนะครับมันมันคืออะไรอ่ะ ผมถามอนุทินมันคืออะไรวะเรื่องอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวท่านลองฟังดูนะ เสียงของนายอนุทิน ในกรณีของการที่นายอนุทินตอบผู้สื่อข่าวว่างั้นเถอะว่าจะยังไงอ่ะท่านฟังแล้วครับเดี๋ยวจะหาว่าผมมาใส่ร้าย
เรื่องยุบสภามันเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีแล้วผมแล้วผมต้องมาบอกคุณเหรอว่าผมจะยุบเมื่อไหร่ไม่ใช่นะมันก็ก็ก็นั่นก็เป็นอำนาจของผมอะครับ
อืม
ถ้าผมอยากจะหนีผมก็หนี ถ้าผมอยากจะอยู่ผมก็อยู่เพราะผมรู้ว่าวันสุดท้ายของผมถึงวันไหนแต่ถ้า เรื่อง
อืม รู้ว่าวันสุดท้ายของตัวเองวันไหน จะยุบก็ยุบ ทำไมต้องบอกก็ต้องบอกไง คุณไม่บอกเพื่ออะไรอ่ะ ก็ในเมื่อไทม์ไลน์มันมี ระยะเวลาของมันเนี่ยระยะเวลาของมันคือสี่เดือนถูกไหม คุณบอกว่าถึงเวลามันถึงเวลาเมื่อไหร่แล้วไล่คนเตรียมตัวล่ะจะทำยังไง คนอื่นๆจะทำไงก็ประกาศมาสิว่าตามกำหนดเวลาแน่นอน คือสี่เดือนเนี่ยพวกคุณเตรียมการได้เลยเตรียมตัวได้เลยใครจะลางานใครจะอะไรงานเตรียมตัวเอาไว้ในการเลือกตั้ง ก็ก็บอกไปมันเป็นอะไรครับอะไรมันอุดปากไว้ครับถึงพูดไม่ได้ ผมก็ไม่เข้าใจนะก็เพราะเป็นอย่างนี้ไง เนี่ยวันนี้ผมก็สมน้ำหน้านะจริงๆผมก็สมน้ำหน้าผู้สื่อข่าวอะ เวลากับแพทองธารนี่มึงจี้ชิบหายเลย ถามนี่กันแนะกันแหนถามส่อเสียดเวลาอนุทินพูดแบบนี้เนี่ยพวกมึงกล้าไหมพวกมึงไม่ต้องโดนแบบเนี้ยผู้สื่อข่าวเนี่ย ต้องโดนถีบหน้าแบบเนี้ย กับนายกแพทองธารนี่แม่งเก่งเหลือเกินปากดีเหลือเกินแต่กับอนุทินเนี่ยมันพูดแบบนี้เป็นยังไงครับ กล้าไหมกล้าพูดไหม ก็ไม่กล้าไงสื่อมวลชนประเทศไทยนี่แม่งก็จังไรอ่ะ ก็กวนส้นตีนอย่างเงี้ยครับ ตอนที่ถามนายกแพทองธารอีกตอนนั้นก็กวนตีนจะเอาให้ได้ แต่พอมาเป็นอนุทินมึงกล้าไหมก็ไม่กล้าไง คือบางทีมันก็ต้องแบบเนี้ย อันนี้อันนี้ผมขอชื่นชมนะขอชื่นชมว่าแม่ง ไอ้สื่อมวลชนเนี่ยแม่งก็ต้องโดนแบบเนี้ย ต้องต้องโดนต้องโดนคำตอบแบบคนส้นตีนแบบเนี้ยแต่ถ้าในบริบทของคนไทยโดยนายอนุทินชาญวีรกุลเนี่ย ควรบอกประชาชนว่าเฮ้ยประชาชนเดี๋ยวผมเนี่ย จัดการทุกอย่างให้มันเรียบร้อยเสร็จแล้วผมจะ ลาออกภายในกรอบสี่เดือนมึงตอบอย่างนี้ก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องไปอวดเก่งขนาดนั้นไม่จำเป็นต้องไปพูดว่าเฮ้ยผมจะผมผมต้องบอกคุณด้วยเหรอคุณต้องบอกสิครับเพราะนี่เป็นประเทศไทยครับ ประเทศไทยไม่ใช่บริษัทชิโนไทยนะที่คุณจะสามารถสั่งการอะไรยังไงได้ครับไม่เกี่ยวนะครับคนละเรื่อง แม้กระทั่งประเทศไทยไม่ใช่พรรคภูมิใจไทยนะครับพรรคภูมิใจไทยคุณสั่งได้เพราะนั่นเป็นลูกน้องคุณคุณจะบอกหรือไม่บอกเป็นสิทธิ์ของคุณแต่นี่แม่งเป็นประเทศไทยเว้ย เป็นคนไทยเว้ย มึงจะมาพูดแบบนี้ไม่ได้ในฐานะนายกรัฐมนตรีอนุทิน คุณต้องบอก คุณต้องให้ไทม์ไลน์ให้ให้ระยะเวลาว่าเฮ้ยผมจะยุบสภาแน่นอน ตามเวลาเลย ทุกคนไม่ต้องห่วงรออีกหน่อยเดี๋ยวผมจะจัดการตรงนู้นตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนก็แค่นั้นเนี่ยมึงพูดแบบนี้มึงจะตายไงวะ แต่นี่กลายเป็นว่า กูไม่พอใจอ่ะกูจะพูดอย่างเงี้ยจะทำไม ก็นี่ไงผมถึงบอกว่าวุฒิภาวะแม่งไม่ได้เสี้ยวขี้ตีน นายกแพทองธารก็เพราะสาเหตุนี้ไง นายกแพทองธารนี่ตอบทุกอย่างนะ มีปัญหาอะไรตอบและแอนอกรับอ่ะถ้าเป็นอย่างนั้นกูยอมรับคลิปเสียงยอมรับ ผิดกับคุณไหมล่ะของคุณอะไรครับ พอสื่อมวลชนไปถามว่าตกลงคลิปเสียงที่แอบอ้างสถาบันเนี่ย ตกลงมันยังไง อนุทินบอกว่าเป็น เอ ไอ ตัดต่อเอา เป็นคลิปเสียงของ เอ ไอ เรื่องของการหัวสว คือ ระดับวุฒิภาวะคนละเรื่องเลย อย่างน้อยแพทองธารเขาก็ไม่โยนไปให้คนอื่นเขามีอะไรเขารับผิดชอบเอง เขาพูดเองเขารับผิดชอบเองแต่อนุทินเป็นยังไงครับโยนให้คนอื่น ถามว่าไอ้คลิปเสียงที่พูดไอ้คลิปเสียงที่ออกมาเนี่ยแน่ชัดอยู่แล้วครับว่ามันเป็นเสียงของใคร มันเป็นเสียงของคนในพรรคภูมิใจไทยนั่นแหละพูดอย่างนี้เพื่ออะไรครับเพื่อให้เกิดการเลือกตั้ง เพื่อให้เกิดการหัวสว ประโยชน์เพื่อตัวเองล้วนๆเลยครับที่แอบอ้างสถาบันว่าเฮ้ยทุกคนไม่ต้องกลัวนะเว้ยการกระทำครั้งนี้ฉันจัดการได้ไม่ต้องห่วงเพราะเราทำเพื่อข้างบน เอา คนถ้าเกิดเขาตั้งคำถามเราตกลงข้างบนอยู่หนุนหลังเรื่องนี้เหรอซึ่งไอ้เรื่องหัวสวเนี่ยมันเป็นเรื่องคอขาดบาดตายมันเป็นเรื่องที่ทำให้เกิดความสูญเสียต่อประเทศอย่างใหญ่หลวงนะ เป็นความชั่วช้าสามานอย่างยิ่งในสิ่งที่พวกคุณทำนะ ข้างบนจะมาแบบนี้เหรอครับคุณพูดอย่างนี้ไม่ได้ครับ คุณพูดอย่างนี้เนี่ยมันมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรพูดอย่างยิ่ง